สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ครับ อี พี นี้ชื่อว่าคุณตายกับพระคริสต์หรือยัง คุณผู้ฟังครับถ้าคุณเป็นคริสเตียนมาสักระยะหนึ่งแล้ว ความหมายและคุณค่าของการสิ้นพระชนม์ที่กางเขนของพระเยซูคริสต์ คงเป็นเรื่องที่คุณซาบซึ้งใช่ไหมครับ แต่คำถามก็คือทำไมพระเยซูต้องสิ้นพระชนม์เพื่อเรา หรือว่าทำไม พระคริสต์ ต้องตายเพื่อเราด้วย คำตอบที่ดูเหมือนจะครบถ้วนกระชับและได้ใจความมากที่สุดก็คือ พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา ข้อความที่ผมได้อ่านไปเมื่อสักครู่อยู่ในหนังสือโรมบทที่ห้าข้อแปดนะครับ คุณผู้ฟังครับพระเจ้าสิ้นพระชนม์ที่กางเขนเพราะมนุษย์อย่างเราอ่อนแอเกินกว่าจะปฏิเสธวิสัยบาปที่ฝังลึกอยู่ภายใน และเพื่อแสดงออกผ่านการกระทำที่ชัดเจน ว่าพระองค์รักมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้าง ในวันที่เราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าวันนั้นคือวันตายและวันเกิดของเราในเวลาเดียวกัน การตายนั้นก็คือการตายจากตัวตนของความบาป ส่วนการเกิดใหม่ ก็คือการเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณ ที่มีความชอบธรรม เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้านั่นเองครับ พระวจนะของพระเจ้าในหนังสือโรมบทที่หกข้อหกได้เขียนไว้ว่า เรารู้แล้วว่าคนเก่าของเรานั้นถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายให้สิ้นไป และเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป ถ้าชีวิตคริสเตียนของเรายังคงวนเวียนอยู่กับความบาปบางอย่าง และพ่ายแพ้ต่อบาปนั้นอยู่บ่อยครั้งไม่ใช่ข้อสรุปว่าคุณคือคริสเตียนที่พ่ายแพ้นะครับแต่นั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของคำถามที่สำคัญ ว่าคุณได้ตายกับพระเยซูคริสต์หรือยัง พระวจนะของพระเจ้าในหนังสือโรมบทที่หกข้อสิบเอ็ดได้เขียนไว้ว่าในทำนองเดียวกันพวกท่านจงถือว่าท่านได้ตายต่อบาปและมีชีวิตสนิทกับพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ คุณผู้ฟังครับเมื่อเราได้มาเป็นลูกพระเจ้า พระองค์จะทรงบรรจุ และสร้างมโนธรรมอันบริสุทธิ์ไว้ในชีวิตของเรา เมื่อเราถูกชักจูงให้กระทำบางสิ่ง ที่ขัดแย้งกับมโนธรรมภายในนั้น ให้เราตระหนักและยืนหยัดได้เลยครับ ว่าเราได้ตายต่อบาปนั้นแล้ว เมื่อเราได้ตายแล้วบาปนั้นก็ไม่มีอำนาจที่จะล่อลวงเราได้อีก พระวจนะของพระเจ้าในโรมบทที่หกข้อสิบสองถึงข้อสิบสามได้เขียนไว้ว่า เพราะฉะนั้นอย่าให้บาปครอบงำกายที่ต้องตายของท่าน ซึ่งทำให้ต้องเชื่อฟังตัณหาของกายนั้น อย่ายกอวัยวะของท่านให้แก่บาป ให้เป็นเครื่องใช้ในการอธรรม แต่จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้า เหมือนคนที่เป็นขึ้นมาจากตายแล้ว และจงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมถวายแด่พระเจ้า คุณผู้ฟังครับหน้าที่ของเราทุกคนในฐานะผู้ที่ได้รับการไถ่จากพระเจ้าแล้ว ก็คือการรับรู้ความจริงว่าตัวตนเดิมของเราทุกคนถูกตรึงที่กางเขนและตายแล้วกับพระเยซูคริสต์ครับ บาปจึงไม่สามารถชักจูงหรือล่อลวงเราได้อีกต่อไป และที่สำคัญนะครับ การไม่กลับไปเป็นทาสของบาปอีก และออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆที่ผลักดันให้เราทำบาป จะมีผลให้เรามีชัยชนะเหนือบาปนั้นได้อย่างสมบูรณ์ครับ การเดินติดตามพระเยซูคริสต์มีความสัมพันธ์กับพระองค์บนเส้นทางแห่งพระคุณและความรักของพระเจ้า ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยค้ำจุนชีวิตของเรา ขอทิ้งท้ายด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่อยู่ในโรมบทที่หกข้อสิบสี่นะครับ บาปจะไม่ครอบงำพวกท่านต่อไป เพราะว่าท่านไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ แต่อยู่ใต้พระคุณ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามก่อนกลับบ้านพอดแคสต์นะครับ ขออวยพรให้คุณผู้ฟังมีสันติสุขบนเส้นทางของชีวิตที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำทางนะครับ และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ